สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการคำนวณ slab นะครับ หรือว่าแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นที่วางบนดินก็มีนะครับ แผ่นพื้นจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ วางบนดิน วางบนคาน วางในคาน แล้วก็ flat slab นะครับ คือวางบนหัวเสานะครับ โดยที่ไม่มีคานนะครับ เป็น potential นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้จะพามาดู การคำนวณแผ่นพื้นที่วางในคานนะครับ เป็นพื้นห้องน้ำนะครับ เป็นพื้นห้องน้ำที่ผมเพิ่งออกแบบเสร็จไปนะครับ รับชมได้เลยครับ ครับผม ตัวนี้เป็นงานห้องแถวนะครับ เป็นห้องแถวที่ออกแบบจริงนะครับ เพิ่งออกแบบเสร็จไปนะครับ ก็เลยอยาก มาอธิบายความรู้ให้กับพี่น้องชาว YouTube เรานะครับ ก่อนอื่นครับ เรามาเตรียมข้อมูลที่ใช้ในการออกแบบ ผมใช้ข้อหยัดของกทมนะครับนี่ของกทม แล้วก็กำลังอัดของคอนกรีตจะเป็นทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกจะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ทรงกระบอกนะครับ จะมีของกทมก็จะเป็น 0.375 นะครับ คูณ AFC Prime นะครับ AFC Prime ก็คือ 170 นะครับ นี่คือ 170 นะครับ มันจะต้องน้อยกว่า 65 KSC นะครับ ตามที่กทมเขากำหนดนะครับ แล้วก็เกรดเหล็กที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเกรด SR 24 แล้วก็ จะมีค่า FY อยู่ที่ 2004 นะครับ ก็คือเป็นค่าของเหล็กกลม 9 มิลนะครับ ที่ผมจะใช้ออกแบบในงานนี้นะครับ ขนาดของพื้นที่ก็มีห้องน้ำห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่2คูณ2นะครับ กำหนดระยะหุ้มของคอนกรีตก็จะอยู่ที่ 2.50 เซนติเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหนักนะครับ นี่จะเป็นน้ำหนัก ของ แผ่นพื้นนะครับ เราใช้น้ำหนักจรนะครับ น้ำหนักจรของห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 150 นะครับ ส่วนน้ำหนักตกแต่งจะอยู่ที่ 15 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวมันเองนี่ครับจะอยู่ที่ 240 นะครับ น้องๆท่านไหนไม่ทันก็ลองกอคลิปดูก็ได้นะครับ จะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ทีนี้ ก็เรามาตรวจสอบแผ่นพื้นก่อนนะครับ ว่าแผ่นพื้นของเราเป็นแผ่นพื้นแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นแบบพื้น 2 ทางหรือว่าทางเดียวนะครับ อันนี้จะไม่อธิบายลงลึกนะครับ เพราะว่าน้องๆปวสเขาจะรู้ดีเนาะ กับน้องๆที่เรียนวิศวะนะครับ อัตราส่วน M นะครับจะเท่ากับ ด้านสั้นหารด้านยาวนะครับ ของเราจะเป็น 2 หาร 2 เท่ากับ 1 นะครับ เท่ากับ 1 นี่คือมันมากกว่าเนาะมันมากกว่า 0.5 ก็จะเป็นพื้น 2 ทาง นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า 0.5 ก็จะเป็นพื้นทางเดียว นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการหาความหนานะครับ ความหนาของ คอนกรีตของเรานะครับ ก็จะมีสูตรนะครับ ก็คือ T เท่ากับ 2S คูณ 2L หาร 180 นะครับ ก็คูณกันมาแล้วก็จะได้ 0.44 นะครับ ถ้า ความหนาของพื้นมันหนา ความหนามันน้อยเนาะ มันยังไม่ถึง 5 เซนเลยนะครับ มันจะน้อยๆเองนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ความหนาที่ 10 เซนนะครับ ต่อไปเรามาวิเคราะห์แรงภายในนะครับ แรงภายในนี่สำคัญเลยนะครับ วิเคราะห์ดีมีชัยเกินกว่าครึ่งนะครับ เราต้องวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ วิเคราะห์แรงภายในก็เริ่มต้นด้วยที่แรงปฏิกิริยาเนาะ R1 เท่ากับ R2 นะครับ ก็ใส่สูตรเลยนะครับ W คูณ L หาร 2 นะครับ W ก็คือน้ำหนักของตัวมันเองนะครับ คือน้ำหนักตัวนี้นะครับ นี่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 นะครับ L ก็คือความยาวนะครับ ยาว 2 เมตรนะครับ มาหาร 2 ตามสูตรก็จะได้ 240 กิโลกรัมนะครับ ส่วนแรงภายในนะครับ แรงภายในก็คือพวกแรงเฉือนนะครับ แล้วก็โมเมนต์นะครับ แรงในตามแกน x นะครับที่อธิบายไปมันจะเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีแรงมากระทำนะครับ เว้นจากว่าเราจะออกแบบเป็นแผ่นดินไหวนะครับ ส่วนแรงเฉือนนะครับ shear force ก็จะเท่ากับ V เท่ากับ R R ก็คือ R พวกนี้แหละครับ มันเท่ากับ 240 นะครับ ก็คือ R พวกนี้แหละ R1 และ R2 เท่ากับ 240 เนาะ ต่อไปก็จะหาโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ดัดนะครับ M max เท่ากับ WL กำลัง 2 หาร 11 นะครับ ก็จะเท่ากับ 120 กิโลกรัมต่อเมตรเนาะ นี่คือออกแบบสดๆไปร้อนๆเมื่อกี้นะครับ เป็นงานออกแบบนะครับ ผมรับสร้างบ้านด้วยนะครับ รับออกแบบโครงสร้างอาคารด้วยนะครับสำหรับบ้านพักอาศัยเนาะ ต่อไปเป็นข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนดเราก็ต้องระบุไปด้วยนะครับ ข้อกำหนดก็คือ FC Prime 170 นะครับFC ผมให้ 64 นะครับ N ผมให้ 10 แล้วก็ K ผมให้ 0.35 นะครับ FY พวกนี้จะเป็นเหล็กเนาะ ค่าเหล็กนะครับ 1,200 แต่ข้อกำหนดไม่ให้เกิน 1,500 นะครับ KSC ก็คือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ส่วน J ผมให้ 0.88 เนาะ แล้วก็ R ผมให้ค่าอยู่ที่ 9.86 KSC นะครับ ค่าพวกนี้คำนวณนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เขียนคำนวณไว้นะครับ เพราะว่ามันจะยาวนะครับ มันจะยาวหน่อยนะครับ ต่อไปเรามาหาความลึกประสิทธิผลนะครับ ความลึกประสิทธิผลก็คือตัว E ตัว D D dog นะครับ นี่คือศูนย์นะครับ square root moment max คูณ เอ้ย moment max หารด้วย R ส่วน B นะครับ มาแทนค่าในสูตรก็คือ moment max เมื่อกี้เราได้ 120 นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ นี่ เขียนมากไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเอกสารที่ต้องให้กับทางเทศบาลและอบตนะครับ ก็เลยจะใช้ดินสอจิ้มจิ้มเอาเนาะ ก็แทนสูตรเลยนะครับ แทนสูตร กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ ก็จะได้ที่เราคูณ 100คือจะให้ค่ามันออกมาเป็นเซนติเมตรนะครับ เราจะได้กด square root ออกมาแล้วนะครับ เราจะได้ 3.4989 นะครับ อ่ะ กดให้ก็ได้นะครับ นี่ square root นะครับ ใส่วงเล็บก่อน แล้วก็ 120 คูณ 100 นะครับ หาร 9.68 คูณ 100 นะครับ นี่นะครับ เราจะได้ 3.4 นะครับ 3.498 นะครับ 89 สนุก นี่กดใหม่ก็ได้ 120 นะครับ 120 เรามาคูณกับ 100 ปิดวงเล็บแล้วก็หารด้วย 9.86 คูณ 100 นี่เห็นไหม ที่ผมใส่คือผมใส่ทศนิยม 4 ตำแหน่งเนาะ นี่ถ้า 4 ตำแหน่งก็แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ 3 ตำแหน่งนะครับ นี่จะเท่ากันเลยนะครับ นี่เมื่อกี้กดคือลืมคูณ 100 เนาะ ลืมหาร 100 ด้วยนะครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวคลิปเราจะยาวนะครับ เราได้แล้วนะครับ เราได้ความลึกประสิทธิผลแล้วเนาะ จำไว้นะครับ D ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ดังนั้นความลึกจริงที่ต้องการก็คือ D ก็คือตัวนี้นะครับ มาบวกกับ covering ก็คือตัวนี้ covering ผมให้เท่าไหร่ ให้ 2.5 ตามไหน ตามนี่ไง ข้อกำหนดระยะหุ้มผมให้ 2.5 เซนเนาะ ละเอียดดีเนาะ <laughs> เป็นครูได้เลยนะครับเนี่ย เราแทนแล้วก็มาบวกนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหาร2นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนี้อธิบายไปแล้วคลิปที่ก่อนอธิบายอีกก็ได้ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กนะครับ เราแทนสูตรเลยนะครับ 3.498 นะครับ มาบวกกับ 2.5 ระยะหุ้ม แล้วก็มาบวกกับ diameter ของเหล็กเรา เราก็จะออกมา 6.44 นะครับ มันน้อยกว่า 10 ผ่าน อันนี้คือเราเช็คความหนา เราเช็คความหนาของพื้นนะครับ ส่วน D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  นะครับ D ตัวนี้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้ว นี่ ตัวนี้คูณกันนะครับ คูณกันแล้วก็มาบวกกับระยะ covering จะได้ 7.05 เราไม่ต้องยกกำลังสองนะ เวลาคูณนะครับน้องๆ ต่อไปเรามาหาปริมาณเหล็กเสริมนะครับ MR MR คืออะไรนะครับ MR คือโมเมนต์ที่ตรวจสอบเนาะ ก็คือ MR เท่ากับ R คูณ B คูณ D ยกกำลังสองแทนสูตรเลยครับ R จากไหน R จากนี่ นี่ R จากตัวนี้นะครับ มาแทนสูตรเลยนะครับ R คูณ 100 นะครับ R คูณ 100 คูณกับ 10 เนี่ย ลบ ในวงเล็บ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ diameter หาร 10 นะครับ diameter คือ 9 เนาะ เพราะเราใช้เหล็ก 9 เหล็กกลม 9 มิล 9 หาร 10 แล้วก็มาหาร 2 นะครับ แล้วมาบวกกับระยะ covering ก้อนนี้นะครับ คูณ 2 นะครับ แล้วก็คูณกันทั้งหมดนะครับ จะออกมาอยู่ที่ 49,006.67 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ เอ้ย กิโลกรัมต่อเซนติเมตรนะครับ เรามาแปลงเป็นเมตรนะครับ แปลงเป็นเมตรนะครับ เอา 100 ไปคูณ เอ้ย เอา 100 ไปหารนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 490.07 นะครับ ผมปัดเลยนะครับ มันมีค่ามากกว่า 120 นะครับ โมเมนต์ R มากกว่าโมเมนต์ที่เราหาได้ ถือว่าผ่านนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาหาเหล็กเสริมรับแรงดึงละทีนี้นะครับ เหล็กเสริมรับแรงดึงก็คือเหล็กเสริมด้านล่างนะครับ ตามสูตรเลยครับ AS นะครับ AS เท่ากับ M max หารด้วย FS คูณ J คูณ D นะครับ AS ได้จากไหน ก็แทนค่าเลยนะครับ แทนค่าเลยนะครับ 120 คูณ 100 นะครับ 120 คูณ 100 ก็มา FS เราได้ 1,200 นะครับ คูณกับ 0.88 คูณกับ D D ตัวเนี้ย เนี่ย D ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเอามาคูณกันนะครับ เอาตัวนี้มาคูณกัน แล้วมาบวกกับ 2.5 นะครับ ก็จะได้ D ตัวนี้นะครับ นี่ก็มาแทนใส่ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับน้องๆ ก็จะเท่ากับ 1.61 ตารางเซนติเมตรต่อเมตรนะครับ ต่อไปเรามาหา AST นะครับ อันนี้ AST ก็จะเหมือนพื้น เราใช้สูตรเหมือนพื้นวางกับที่อ่ะ เนี่ย เหมือนพื้นวางบนดินอ่ะ นี่นะครับ นี่ เหมือนพื้นวางบนดินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คูณกันออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือความหนานะ ความหนาของพื้นนะครับ เราจะได้ 2.5 นะครับ AS มันน้อยกว่า ST ดังนั้นเราใช้ AST ในการคำนวณนะครับ ไม่ทันก็ดูเอานะครับ อาจจะไม่ยาวเหมือนตอนออกแบบคานนะเนาะ แต่จะพยายามไม่ให้เกิน 15 นาทีนะครับ ทีนี้ผมเลือกใช้นะครับ เลือกใช้เหล็กกลม 9 มิลนะครับ RB นะครับ RB 9 มิลนะครับ มี AS คือจะมี อันนี้คือตารางเหล็กนะ ต้องไปเปิดตารางเหล็กนะครับ 0.64 นะครับ ตารางเซนต่อเส้นนะครับ นี่คือ AS ของมันนะครับ ต่อไปเราก็มาหาเลยนะครับ 2.5 ที่เราได้เมื่อกี้เนี่ย เอามาหารกับ AS ตัวนี้ก็จะได้ 3.91 ต่อเส้น ระยะห่าง หรือความกว้างเนี่ย ผมตีไว้กว้าง 1 เมตรนะครับ ส่วนระยะห่างเราเอา 100 มาหารกับค่าที่ได้ ก็จะได้ 25.58 เซนนะครับ อันนี้คือระยะห่างของ เส้นต่อเส้น นะครับ แต่มันห่างเกินไปผมจะชอบใช้ 15 เซนนะครับ ฉะนั้นผมใช้เหล็ก 9 มิลนะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ พอยต์สำคัญละ บทสรุปคือเหล็กรับแรงดึงเนี่ยผมใช้ เหล็กกลม 9 มิลนะครับ เกรด RB 24นะครับเอ้ย SR 24นะครับ ระยะห่างคือ 15 เซนนะครับเหล็กเสริมเนี้ยจะเหมือนกันทั้ง 2 ด้าน นะครับ ผมให้เหมือนกัน 2 ด้านก็คือเป็นเหล็กตะแกรงอะเนาะ เป็นเหล็กตะแกรงแบบเนี้ย เนี่ยสางกันอย่างเงี้ย เนี่ยระยะห่างช่วงเนี้ยเนี่ย 15 เซนนะครับ ลุยกันต่อเลยครับ ต่อไปเรามาหาเหล็กกันร้าวกันนะครับ เหล็กกันร้าวเราจะใช้สูตรเหมือนกับ แผ่นพื้นวางบนดินนะครับ คูณกันออกมาแล้วก็ได้ 2.5 เหมือนเดิมนะครับเราก็เอา 2.5 มาหาร 0.64 0.64 มีจะน้องๆจะถามว่ามาจากไสอีกนะครับ นี่ครับก็มันจะเป็นค่า AS ของเหล็ก 9 มิลนะครับ หารกันออกมาแล้วจะได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็หารระยะห่างก็จะได้เท่าเดิมนะครับ ก็เลยใช้ 15 นะครับ อันนี้มันจะได้ 25 เหมือนเดิมนะครับเนี่ยได้ 25มันตัวเนี้ยนะครับ นี่ใส่จุดหน่อยนะครับ ก็ใช้ระยะห่าง 15 เซน นะครับ ต่อไปตรวจสอบแรงเฉือน หรือตรวจสอบแรง shear force นะครับ ก็จะ V เท่ากับ V หาร BD ค่าตัวนี้ต้องน้อยกว่า 0.29 square root FC prime นะครับ ตัวนี้ก็แทนสูตรเข้าไป B ให้เป็น 100 นะครับ D 7.05 นะครับ หารออกมาแล้วได้ 0.34 KSC นะครับ หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนนะ มันได้ค่าน้อยกว่าตัวนี้ นี่ ค่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับ แต่ผมคูณให้ดูก็ได้นะครับ 0.29 นะครับ คูณ square root strength ปูนเรานะครับ SC prime เราที่ 170 นะครับ นี่ มันได้ 3.78 มันเยอะกว่า 0.34 ก็จะว่าผ่านนะครับใช้ได้เนาะ พอได้แล้วปุ๊บเรามาเขียนนะครับเราเขียนไดแกรม คือเรามาเขียนตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้ draftsman หรือว่าสถาปนิกหรือว่าตัวเราเองที่เขียนแบบเนี่ย เขียนอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรูปคานนะครับ นี่จะเป็นคานความหนา 10 เซนนะครับ T ความหนา 10 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่ใช่เหล็กคอม้านะครับ เป็นเหล็กเสริมนะครับ เหล็กเสริมรับโมเมนต์นะครับ ผมให้อยู่ที่ 25 เซนนะครับ 25 เซนนะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ จะอยู่ที่ระยะห่างที่หยุดเหล็กนะครับ ระยะหยุดเหล็กจะอยู่ที่ L ส่วน4นะครับ ระยะนี้เป็นระยะ L นะครับ สมมติว่าของเรา 2 เมตรนะครับ ก็เอา 2 ไปหาร 4 นะครับ 2 ไปหาร 4 ระยะนี้จะอยู่ที่ 50 เซนนะครับ เนี่ยเอา 2 มาหาร 4 ได้ 50 เซนนะครับระยะห่างต่อเส้นต่อเส้นเส้นเนี่ยจะเป็น 25 เซนนะครับส่วนเหล็กตัวยาวด้านยาวเนี่ยก็ห่างกัน 25 เซนเหมือนกันนะครับอันนี้คือหน้างานเขาจะรู้ดีนะครับส่วนเหล็กด้านล่างนะครับจะเป็นเหล็ก 9 มิลนะครับเหล็ก 9 มิลระยะห่าง 15 เซนนะครับนี่ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับทั้งเส้นกลม นี่นะครับ ทั้งเส้นกลมแล้วก็เส้นข้างล่างนะครับจะระยะห่างที่ 15 เซนส่วนที่ผมทำแบบนี้ก็คือเป็นตะแกรงคือมันสานกันทั้งสองด้านนะครับ นี่ก็จบในการออกแบบพื้นแล้วนะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่จะเป็นคานนะครับจะเป็นคานนี่จะเป็นคานนะครับจะเป็นคาน พื้นเราจะอยู่ในคานนะครับ เวลาทำงานจริงก็คือเราเทคอนกรีตเท่านี้นะครับ นี่นะครับเวลาเราเทงานจริงนะครับ คานอย่างนี้นะครับ เราจะเทคอนกรีตประมาณนี้นะครับเหล็กปลอกก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เราจะเผื่อไว้เท่านี้ เทคอนกรีตเราเผื่อเท่านี้นะครับเวลาเทคานนะครับเราจะมาสอดเหล็กนะครับ สอดเหล็กเราสอดเหล็กต้องสอดเหล็กใต้นะครับ นี่ใต้เหล็กหลักนะครับ ทำไมถึงสอดใต้เหล็กหลักก็มันจะมีวิธีอยู่นะครับถ้าเรามาสอดเหล็กด้านบน นะครับถ้าเรามาสอดเหล็กด้านบนคือแขนของโมเมนต์น่ะเนี่ยแขนของโมเมนต์ของคานเนี่ย มันจะหายไปแล้วก็ระยะหุ้มคอนกรีตตรงเนี้ย มันจะไม่ได้5เซนนะครับเขาถึงนิยมสอดตรงนี้แต่ถ้าเราจะสอดด้านบนเราต้องเพิ่ม depth ตัวนี้เข้าไปคือเพิ่มความลึกให้ มันได้ 2.5 เซนก็ไม่มีปัญหานะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับในการออกแบบ พื้นนะครับ ครับผมงานที่เสร็จไปก็จะเป็นงานออกแบบพื้นหล่อกับที่นะครับพื้นมี3ประเภทที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับคลิปนี้ก็มาถ่ายอยู่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะไปดูทีมงานอยู่หน้างานนะครับฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook ชื่อปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งนะครับฝากพี่ๆไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ความรู้อยู่ในนั้นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเวลามันไม่เยอะผมก็ไปลงในเพจนะครับ แต่ถ้าเวลาเยอะก็จะลงใน YouTube นะครับก็ฝากกดตามด้วยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ ก็นี่เป็นความรู้ในด้านงานออกแบบนะครับจะมี ประโยชน์กับน้องๆที่เรียนปวส ก่อสร้างโยธานะครับแล้วก็วิศวกรโยธานะครับที่อยากออกแบบเป็นนะครับอันนี้คือแค่พื้นฐานสำหรับผมผมขอให้คำว่าพื้นฐานดีกว่านะครับเพราะว่ามีครูบาอาจารย์มีผู้รู้เก่งกว่าผมเยอะนะครับแต่หน้างานจริงผมทำแบบนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรมออกก็ได้นะครับ การออกแบบโครงสร้างแต่ละงานนี่เป็นเล่มเลยนะครับนี่ เป็นเล่มเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ออกแบบง่ายๆนะครับก็ออกยากเหมือนกันครับเป็นเล่มเลยนะครับดูนะครับ ทำไมไม่ใช้ โปรแกรมช่วยผมก็ใช้โปรแกรมช่วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนมากผมจะเขียนมือเอานะครับ นี่นะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่อย่างเงี้ย เนี่ยผมจะเขียนมือเอานะครับ นี่อย่างนี้ นะครับ ก็เป็นฝากเป็นความรู้ด้วยกันนะครับ อยากเก่งออกแบบก็อ่านให้เยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่ๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับปพนวิชญ์ Engineering นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ